สวัสดีครับ พบกับ Line Ranger นะครับ ผมจะมา ทำเทคนิคป้ายเหลืองนะครับ อันนี้อีก ID หนึ่งของผมนะครับ ผมค่าเสียงเบาก็เพิ่มเสียงด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้อีก ID หนึ่งของผมนะครับ ผมจะมาทำให้ดูว่าผมบัญชีประมาณไหน ผมจะเก็บไว้แล้วก็ลบออกนะ โอเคครับ ID นี้ผมน่าจะต้องลบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันได้แค่ collabo เมื่อกี้เนี่ยเป็นไทจิใช่ป่ะ ไอ้ดิจิมอนน่ะ ผมได้มาตัวหนึ่ง นั่นแหละ แต่ว่าเกียร์ไม่ได้ โอเคไหม ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเก็บไว้ดีไหมวะ หรือว่าจะลบออก ผมก็มานั่งคิดดูแล้ว มันไม่มีเกียร์มันก็ ใช่ไหม มันอยู่ที่เกียร์นะครับ เกมเนี้ย จุด peak ของมันคืออยู่ที่เกียร์ คือตัว ranger เนี่ย เราสามารถไปเปิดตอนไหนก็ได้ แบบ collabo เก่งๆก็มาเรื่อยๆใช่ปะแต่เกียร์นี่คือแบบหายากมาก อันนี้โบนัส login นะครับ วันนี้มันจันทร์ที่ 29 นะครับ เดี๋ยวใกล้จะเดือนหน้าแล้ว นะครับ ได้ของขวัญโอเค กดไปครับ เนี่ยครับ ผมได้ไทจิ แล้วก็มีดาวินชีด้วย login นะเนี่ยเคสยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลบออกดีไหม มาเนี่ย อันนี้ ID ผมตอน collabo ไทจินะ ครับ เดี๋ยวผมเช็คของก่อนว่ามีอุปกรณ์8ดาวไหม มีโดรนแน่นอนอะไรไหม เนี่ยมันไม่มีโดรนแน่นอนอะไรเลยเนี่ย ผมก็เช็คอิน <laughs> ผมก็ไม่ได้เช็คอินอะไรนะ ผมคิดผมก็เก็บไว้นะ แต่มันไม่มีเกียร์8ดาวไง ผมกำลังตัดสินใจว่าจะลบทิ้งดีไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทำ ผมไม่ได้เกียร์8ดาวรอบนี้ผมก็น่าจะต้องลบทิ้งแหละนะ เดี๋ยวนะ ผมทำ quest ก่อน ให้มันได้ ruby ใช่ไหม ID ป้ายเหลืองเรารู้จักอยู่แล้วว่าต้องเก็บ ruby เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าผมไม่ได้ผมก็จะลบทิ้ง ลบทำใหม่เลยรอ collabo หน้าครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เราเน้นที่เกียร์ด้วยครับ ไม่มีเกียร์ผมก็ลบทิ้งแค่นั้นแหละ เนี่ยไอห่วงยางเนี่ยผมชอบมากไอ ID เมื่อกี้เนี่ยผมก็เปิดนะห่วงยาง เกลือครับอุตส่าห์เก็บได้ <laughs> สุ่มตัวก็หมดไอดีเมื่อกี้นี้ โอเค มา8ดาว ถ้าไม่มีผมก็ลบทิ้งอ่ะ นะครับ ไม่ได้ครับ เห็นไหมเกลือ ก็สรุปผมจะลบไอดีนี้นะครับ เปิดให้มันหมดเลย มันไม่ได้แล้วไงใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่มี8ดาวก็แบบ เล่นไม่สุดอะเข้าใจปะได้แค่ตัวละครมา เนี่ยเห็นไหมหมดไม่มีอะไรละ ก็ประมาณเนี้ยครับผม อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะ เก็บไป มันจะลบทิ้งอยู่แล้ว ทำ quest นะครับวันจันทร์นะครับ ผมจะเตือนมากนะครับ อันดับแรกก่อน เปิดอีเมลมา5อันใช่ไหม สมัครอีเมลไปเลยแล้วก็ทำไปทีละ ID เล่นถึงด่าน150ไอ้กบเขียวๆเนี่ยตัว bug เนี่ย เห็นไหมมันจะมีอันนี้มันไม่มี NXP EXP ขอโทษทีครับ EXP เนี่ยอังคาร เสาร์อาทิตย์ห้ามเล่นป้ายเหลืองนะ แต่ทำ quest ได้ quest คือแบบว่า quest ที่ไม่มีค่า EXP ก็เป็น PVP ใช่ไหมผสม Ranger เนี่ยผสมอุปกรณ์เนี่ยทำไปเลยวันจันทร์จะดีหน่อยมันจะได้แบบว่าเราทำภารกิจอะ6เห็นไหม600มันจะทำ part ตัวเนี้ยภารกิจ part อะได้เร็วขึ้นเห็นไหมได้อันเนี้ย อุปกรณ์ฟรีได้อุปกรณ์เนี่ยฟรี โอเคนะ ผมคงไม่ต้องทำให้ดูหรอกมั้ง หรือว่าให้ผมทำให้ดูปะผมจะลบ ID ทิ้งเนี่ย ผมจะเปิดแล้วก็ไปดันให้มันถึงด่าน150อะ เข้าใจปะดันรอไปหาเกียร์ เนี่ยผมลบทิ้งจริงนะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย login อีกนิดเดียวก็ได้อีก150แล้ว ผมไม่รอนะครับ เพราะว่าแบบ ถ้ามันเทพมันก็ต้องเทพตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ลบโชว์เลยครับ ตั้งค่าบัญชีลบบัญชีครับ เนี่ยครับ ยืนยัน ใช่ ใช่ ลบเห็นไหมเนี่ยคือลบทิ้งโชว์เลยครับ ว่ามันไม่มีเกียร์ไงใช่ปะ เดี๋ยวผมจะ login อีเมลเดิมนั่นแหละครับ ผมไม่ได้ขายด้วยนะ ผมลบโชว์เลยเพื่อความเทพต่อไปนะ ไม่ได้ผมก็ลบใหม่แค่นั้นแหละ เล่นประมาณเนี้ย5 ID ครับ มันต้องมี1 2 3 ID ที่แบบว่าได้เกียร์8ดาว1หรือ2อัน7ดาวเงี้ย แล้วก็ได้ตัวละครเนี่ยใช่ปะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผม login ก่อน โอเคครับ มาแล้วครับ อันนี้ ID ใหม่นะ นะ login มันแรก อันนี้ ID ใหม่ผมเลยครับ เนี่ยเวล2เพิ่งเปิดเมลเก่านั่นแหละ ที่ลบไปนั่นแหละครับ เนี่ยก็ทำประมาณเนี้ยครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะครับ ไทจิผมชอบมากเลยนะ ชอบแต่ว่าก็ต้องลบเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่มีเกียร์8ดาวไง หรือว่าเกียร์เดิมแน่นอนเนี่ย มัน คือเราปั้นป้ายเหลืองนะ คือแบบ ถ้ามันไม่มีเกียร์แบบมีแต่ตัวละครเนี่ย มันเล่นยากนะ ผมว่านะ ถ้าใครจะปั้นแบบว่าเล่นนะ ถ้าใครจะขายหรืออะไร ก็ขายไปได้นะครับ แต่ผมเล่นมากกว่าผมดูแล้วแบบ มันไม่กี่บาทแต่ว่านั่นแหละ <laughs> ขี้เกียจไปแบบค่านั่นค่านี่เดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่อีก ส่วนตัวผมก็ประมาณเนี่ยครับ ผมลบทิ้งไปเลย เนี่ยผมเนี่ยเปิด ID เนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะเนี่ย ผมจะบอกว่าทำอะไรบ้างทำให้ดูเลยว่า แต่ละวันทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย เปิดใหม่ทำยังไงใช่ไหม โอเคอันนี้ก็เล่นตามที่เขาบอกไปเรื่อยนะมาถึงจุดนี้แล้วมันจะขึ้นเลเวล3ใช่ปะ ปึ๊บเห็นไหมได้ ruby ด้วยแล้วก็ได้สมบัติ ถ้าใครเล่นตอนช่วงแบบว่า สมบัติเนี่ยมันก็ดีอย่างตอนแบบว่าเราทำป้ายเหลืองใช่ไหมเนี่ยสมบัติไอ้ดาวครบเนี่ยมันจะช่วยให้ ranger เราเก่งขึ้นนิดนึง หรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อแบบนั้นนะ เนี่ยสมบัติเนี่ย ข้ามไปเลยเพราะว่าเนี่ยเก็บให้มันครบก็ได้แต่ว่าพยายามไม่เล่นซ้ำเพราะว่าวิวมันจะขึ้น ของข้าเอาไหม ใครอยากได้อันเนี้ยเตรียมอ่ะกรณีจะเล่นวันนี้เนี่ย วันเนี้ยเห็นไหม สมบัติ 1.5 เท่าวันพฤหัสนะถ้าใครอาศัยแบบว่าอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันเต็ม3ดาวอะมันจะเพิ่มให้เต็มมากขึ้นลองภาพเอาไหมเล่นพฤหัส เห็นไหมมันจะมีป้าย15ไอ้7วันเนี่ย15วันอะไรมันจะมี7วัน15วันคืออะไรเนี่ยนี่แหละเนี่ย7 day เนี่ย นั่นแหละแล้วก็เก็บตั๋วเห็นไหมได้ละตั๋วหนึ่งถามว่าเปิดยังครับ ยังไม่เปิด ที่ผมบอกอะถ้าเราจะเปิดก็เปิดแค่เล่นให้มันผ่านเร็วๆก็ได้ผมก็เลยบอกว่าให้เปิด ID ใหม่อะช่วง collabo เข้าใจปะ ช่วง collabo มันจะมีตัวแบบว่าตัวฟรีอะ มันจะได้ เก็บไปเนี่ย โฆษณานี่ผมดูนะตามหลักอะแต่นี่ยังไม่ดูก่อนเพราะว่ามันจะเสียเวลานะแค่นี้ผมก็เสียเวลามากแล้ว แล้วก็เข้าไปเลยครับเล่นเกมไปอย่างเงี้ย ID ใหม่เดี๋ยวผมจะบอกเลข ID ผมนะว่าเดี๋ยวผมเล่นจริงนะไม่ใช่ว่าผมจะเล่นตั้งแต่อัดวิดีโอนี้เล่นให้ดูเลยไม่ได้นะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ จำได้เลยนะ ID เนี่ยดูมันจะเปิด8ดาวได้ไหม กรณีที่ผมจะเก็บ8ดาวไว้แบบว่าไม่มีโดนนะคือว่าถ้าเราเปิด ID ใหม่มาแล้วก็สุ่มเกียร์ไม่ได้8ดาวโดนแน่นอนเนี่ยใช่ไหม ค่า ID นั้นมันครบ collabo เผื่อว่าครบทุกตัวละครอ่ะ5ตัวใช่ป่ะ4ตัว5ตัวเนี่ยให้มันเต็มหมดอ่ะ ผมจะเก็บไว้ แต่ว่ามันจะมีฐาน10ใช่ป่ะ2ฝั่งเนี่ย นั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็น แบบเนี้ยมีตัวละครเอก1 2ตัวใช่ไหมแต่ว่ามีเกียร์8ดาวประมาณ1อัน2อันเนี่ยผมจะเก็บไว้เก็บ ruby รอ โอเคครับประมาณนี้เราก็ทำ quest ตรงนี้มันก็จะได้ ruby เห็นไหม เนี่ยที่ผมอยากบอกอ่ะมันจะทันเคลียร์ stage หลัก3ครั้ง มองภาพเอาไหม แล้วก็ภารกิจวันจันทร์นี้ต้องเล่นให้ได้เพราะว่ามันจะมีอันนี้ เนี่ยเล่นปุ๊บได้ เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้อีกอะไรวะ แต้มคะแนนอ่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบว่า600อ่ะอันเนี้ยประจำวันนะเห็นไหมมันจะเป็น600ปกติมัน300ใช่ป่ะมันก็ทำ part ตรงเนี้ยได้1ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นวันเนี้ย เดี๋ยวผมเล่นเสร็จจำเลข ID ผมไว้นะเดี๋ยวผมจะมาเก็บ ruby แล้วก็อะไรวะ เก็บ ruby เสร็จ แล้วก็ทำ quest อันนี้ไปด้วย เนี่ย ผมจะทำให้ดูเลยนะว่ายังไงประมาณไหน เผื่อคนไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมว่าผมอธิบายละเอียดมากนะ แบบวิดีโอที่แล้วเนี่ย ใครฟังก็น่าจะได้ความรู้ไประดับหนึ่งเหมือนกัน นี่ ประมาณนี้ครับ ค่าเราสุ่มตอนนี้อ่ะโชว์เลย ค่าผมสุ่มตอนเนี้ยนะ ผมว่ายังไงก็ไม่ได้ แต่ว่าผมจะเสียตั๋วฟรี ดีไม่ดีได้แค่ประมาณ7ดาวอ่ะดูนะ สุ่มประมาณได้แค่ใบ2ใบนะ เพื่อเล่นให้มันเร็วขึ้น น้องภาพเอาไหม แต่ว่ามันโอกาสที่จะได้8ดาวเลยเนี่ยมันน้อย ผมก็เลยบอกว่ารอประมาณกลางเดือนอ่ะ เนี่ยผมว่าสุ่มให้ดูเลยอ่ะ เนี่ยรอประมาณกลางเดือน สุ่มประมาณตั๋ว2ตั๋วได้ ฮะ ได้เลย เฮ้ย ปกติแม่งก็เชื่อ มันไม่ได้เลยนะ ทำไมอ่ะ เอ้า โอ้โห ที่ผ่านมาคืออะไรวะเนี่ย อุตส่าห์อะไรวะ โม้ไปแล้วว่ามันไม่ได้ โอกาสได้น้อยมาก อ๋อ ได้ไงวะ <laughs> โอเค โอ้โห แล้วที่ผ่านมาคืออะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ขิงไปแล้ว <laughs> ไม่โคตรฮาเลย เอ้า ได้ยังไงวะ แต่ค่าได้ตอนนี้นะ ส่วนมากจากโคลาโบมันจะไม่ค่อยได้นะ มองภาพออกใช่ไหม แบบว่าถ้าเราได้ตัวหลักวันนี้ หรือมันจะได้อีกเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันวงการเกมนะมิ่ง เอาละ เล่นผมอีกแล้ว กำลังจะขิงหน่อย เอา อะไรวะ ได้เสย อันนี้คือเก็บเป็นฐาน5ดีไหมเนี่ย ได้อย่างเงี้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไว้ login เนี่ยว่า ถ้า login ก็เนี่ยดูโฆษณาใช่ไหม แล้วก็ไป add เพื่อน แล้วก็เก็บสมุดอันเนี้ย ถ้าใครจะเก็บฐาน5ไว้นะ login อย่างเดียวนะ คนที่เกียจเล่นนะเปิดหลาย ID นะ ค่าเอาไว้ขายได้แต่ดูเลขดิ <laughs> แม่งแบบ <laughs> อะไรเนี่ย A09 E 3 A เนี่ย <laughs> มันจำง่ายนะแต่แบบ โอ้โห แต่ว่าผมก็ต้องทำให้ดูแหละ แม่งได้อัดคลิปขนาดนี้แล้ว <laughs> ได้ไงวะ เล่นให้ดูแล้วกัน กดเข้าไปครับ เล่นด่านเข้าไปเลย ผมไม่เอาฐาน5นะ ผมทำคอนเทนต์เลยกัน แม่งผมไม่ได้อะไรนะ ที่จริงผมเก็บไว้นะ นี่อย่างวะเนี่ย เอา โอ้พันแร่ไม่ถึงนะ เกียร์ก็ไม่มีด้วย เนี่ยก็ตามสภาพครับ แพ้เนี่ยผมดูแล้ว ผมดูว่าผมแพ้ป่ะ ผมลืมไปมันเป็นเวล1เราต้องอัพเวลก่อน ผมแพ้ป่ะ 8 ดาวมันถึงว่ะ อันนี้แพ้ เอาด่านหนึ่งยังแพ้เลย ไปอัพก่อน เฮ้ยปกติมันไม่ออกง่ายๆขนาดนี้นะ ผมพูดตรงๆเลย ผมแต่เปิดแต่ดีมา น้อยมากที่จะออกเงี้ย โอกาส100คือ 90% 99.99% ถึงจะออกอย่างงี้ มาภาพออกไหมครับ อันนี้อัพไปเลยนะ มันจะได้เพิ่มแร่ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ตัวละครผมเอาลงไปเกินไปเนี่ย เอาตัวเวลน้อยๆมาเล่นก่อนดีกว่า ผมรีบเอาออกเกินไปเนี่ย มันแพ้นะอย่างเงี้ย แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเลยก็ได้นี่หว่า แต่ว่าเปิดกันเมื่อกี้นี่มันฟุกได้จริงๆนะ ที่จริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ไม่ได้ไงวะ เดี๋ยวข้ามันไม่ได้รูเกียร์8ดาวอะ ผมก็จะลบออกนะ มองภาพเอาไหม เดี๋ยวผมไปอัพให้ดู ประมาณวันไหนวะ ก่อนที่เขาจะปิดลีกก็บอกว่าเดี๋ยวผมวันเนี้ยผมจะเล่นแม่งให้ถึง150เลยอะ โอ้หลุดอีกแล้ว ขอโทษทีนะครับ พูดคำไม่สุภาพ จะเล่นให้ถึง150โอเคนะ เดี๋ยวผมกลับไปเล่นก่อน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็น่าจะพรุ่งนี้ไม่ก็วันมะรืนอะไรเงี้ย ติดตามไว้เลยก็ได้ <laughs> ใครมาดูติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมจะลบทิ้งไหม จำเลขไอดีผมได้เลย เห็นไหมทำเคสอันเนี้ย เราก็จะเก็บบูลลี่ไปใช่ไหม ผมจะไม่เปิดตัวละครแล้ว เข้าใจปะ <laughs> ผมได้แล้วไง ผมจะเปิดใส่แต่ไอเนี่ย ไอรูบี้น่ะจะเอาเกียร์เห็นไหมกาชาใช่ไหมทำเคสอันเนี้ยไปเรื่อยใช่ป่ะ เนี่ย เกียร์โดนแน่นอนก็จะเป็น โอ้มันไม่มีอันนี้ป่ะ หรือว่าจะเอาแว่นดีป่ะ เอาแว่นเลยกัน โดนไม่เป็นไรทีเนี้ย เพราะว่ามันน่าจะเข้ากับไอ้ตัวละครตัวเนี้ย ไม่รู้มันจะบัฟหรือเปล่านะ ต้องดูอีกที แต่ผมจะมาสุ่มตู้นี้แล้วกัน ผมชอบห่วงยางมาก ใส่พวกอันเนี้ยได้ดีมาก พวกสายพลังอะ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มมาเนี่ยนะ ใส่อย่างเดียวเลยคอยดูนะ เดี๋ยวผมจะมาอัดวิดีโอไว้ จำไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมกลับไปเล่นก่อน เดี๋ยวมาพบกันใหม่ โอเคนะ ผมจะทำเคสไอ้เนี่ยให้หมด โอเคครับ ไว้พบกันครับ สวัสดีครับ